ไปเจอกันต่อกันที่ไป Shakotan เดินทางประมาณเกือบสองชั่วโมง ไป Shakotan ไอหินที่มีเขาทะลุตรงข้าง ก็จะเห็นตามรูปนี้ค่ะ วันนี้เมฆฝน พอเราจะลงจากรถจะเที่ยวก็เมฆฝนก็จะมาอีกแล้ว
พยาแล้วเนี่ย
ทะเลก็สร้างสะพานขึ้นมา เราจะไป Cape Kamui สวยไหม โอ้ หินนี่ไงหิน
สวย
ไม่มีจุดจอดชมวิวค่ะหินก้อนนี้แหละ มีมีที่จอดรถนะแต่อุ้ยนี่มันมีข้างทางมีน้ำ ไหล ดูวิว มันมืดอ่ะ เลาะรอบ peninsula Shakotan Peninsula Japan ตามแผนที่ใน จี พี เอส มันบอก อะไรก็ไม่รู้ ทางที่จอดเรือเปล่าไม่รู้ ไอ้ตรงกลางตรงหลังหลังกำแพงอันเนี้ย ตรงนี้ อุโมงค์เนี่ยตัดพื้นที่อย่างนี้เลยค่ะ อีกอุโมงค์หนึ่งเลยนะคะ อุโมงค์เจอภาพนี้นี่ไง แล้วก็เข้าอุโมงค์ต่ออีกแล้วค่ะ เมื่อเราเห็นวิว แล้วก็เริ่มไม่เห็นอีกแล้ว ภาพนี้เลยค่ะ แล้วเราก็ทำการเข้าอุโมงค์อีกแล้วค่ะ ค่ะ ภาพตาม พี เอ พี จี พี เอส เป็นเช่นนี้นะคะ แสงอุโมงค์ค่ะ ยิงไฟขึ้นไปบนข้างบนนำกำแพง อืมซ่อมอุโมงค์เขาซ่อมอุโมงค์ อ๋อหินอันนี้ก็มีรูเหมือนกันค่ะ
เป็นสาวไม่ได้นี่เลยอะ
อ๋อเป็นเส้นแท่งโอบิอะไรอ่ะตรงนี้มันเป็นเหมือนกับลาวาที่มันไหลตัวลงไปแล้วมันเกิดการเย็นตัวเพราะมันจะเป็นหินเป็นแท่ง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  เหมือนแท่งหินอัศจรรย์ที่เมืองไทยอ่ะตรงทางไปทางเหนือ อย่างนี้ค่ะมันตัดภูเขาแบบนี้ค่ะ ก็ต้องไปอีกอุโมงค์หนึ่งนะคะเห็นไหมคะมีขีดแดงๆสองขีดอุโมงค์ ไป เจาะเข้าไปในภูเขามาเลยค่ะ อันนึงเห็นไหมคะ เลยค่ะ เช่นนี้
และแล้วเราก็มาถึง Shakotan
แท่งที่เห็นอยู่นะคะ ทำการซูมนะคะ นี่ค่ะ Cape Kamui เพนนินซูล่า ที่จอดรถ ตอนนี้ เห็นคนเดินไหมคะเราจะกำลังจะเดินไปได้หรือเปล่า เป็นที่นั่งอ่ะมันก็คือหินลาวาเห็นไหม มีรูพุนของมันเนี่ย แล้วที่เรากำลังจะเดิน เราอยู่จุดแดงๆ วี อาร์ here เนี่ยค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะตามทาง ก็เป็นที่จุดทางตรงนี้ ไปดูวิวโดยรอบ ปลายทางอย่างนี้นะ ก็เดินลงไปจะเดินไปถึงปลายสุดนู้นที่เห็นปลาคาคานะคะเห็นปลาคาคาไหมคะ นั่นนะคะ เห็นปลาคาคาไหม นะคะเพราะว่ากลัวไม่ทันเวลาจะกลับซัปโปโร ผู้ชายสีเสื้อสีแดงคือจุดที่เรายืนอยู่เมื่อกี้เนี่ยค่ะ ที่เราไม่เดินไปต่อ เราเดินมาข้างนี้แทน แต่มันคือสิ่งปลูกสร้างอันนี้ค่ะ มันคือพาการอันเก่าหรือเปล่าไม่รู้นะเดาเอา แบบสีน้ำทะเล เขียวแบบเข้มมากๆเลย อะไรก็ไม่รู้ มันไม่มีแสงเลยวันนี้มันมันคือไม่หมดเลยแล้วกล้องจากโน้ตแปดนี้ไม่ดีเลยไม่มีแฟลชในตัว สีน้ำทะเลใสมากเลยขนาดตรงหินยังเห็นเลยพื้นเป็นยังไงเลย จุดมองจากจุดเนี้ย อีนี้แค่นี้ หมอกไม่ปกคลุมแสงลงหน่อยนะ ก็จะไปเจอไอหินก้อนเล็กๆแท่งๆนี่ค่ะ เส้นขอบฟ้านู้นแสงส่องถึงแต่หลังจากนี้ก็คือจะมืด ได้ยินเสียงลมครับ โอ้นู่นแดด แหนมปากอ้าหวอแล้วจมูกอะโง่ขึ้นมาจมูกอะแต่เขากล้องเขามืดอะ อ้าปากหวอเลยอะ เที่ยวจะได้บายสู่ บายบายคามุอิเคป นะคะเจอกันใหม่ชาติเมื่อชาติต้องการไปแล้ว